สวัสดีค่ะ
ฮะ
ย่าซิ
อาชีเออ
<laughs> ย่าซิค่ะขออนุญาตถ่ายด้วยจ้า
อย่าอาชี
สวัสดีค่ะ
โอ้
แม่น
บ่ขายปะคะ
หยอดตู้อยู่อยู่ร้านกาแฟ
ไปหยอดหยอดตู้อยู่ร้าน
หยอดตู้อยู่ร้านกาแฟ
ใช่ละตู้อยู่ไหนดูร้านกาแฟบ่เอาเอานี่ได้แล้วเพิ่นหามาให้แล้วอ่ะ
ร้านกาแฟค่ะ คือชุดหาย คือชุดหายจ้า
เอาเออเงินมันมัน
อ่ะ
เอาไปลูก
จุดจุดจุดเลย
แตนก็แต่นั่ง ใส่
จุดพร้อมกันนั่นแหละยะ
ป้าแตนนั่น
เออป้าแตน
จังว่าประตูจริงผัดน้อยๆผัดบ่เฒ่า
ขนาดคนบ่เห็นหงคนเห็นลูกแตนเลยมาผิดจ้าป้าแตน
คนสวยก็สวย
สวยเป็นธรรมดาคือว่าอืม
ตัวจริงก็สวย
ครบคนอยู่บ่
เอาย่าอาชีพกับมาอยู่พี่ตลอดบ่
ค่ะ
อยู่แล้วอยู่นี่แล้ว
มาไหวสักกันจังไปทักทายกัน
หาจุดเลย
โอ้ยล่มเนาะ
ล่มล่มล่ม
โอ้ตู้หยอดอยู่อั่นร้านกาแฟติ
จ้าตู้อยู่ร้านกาแฟ
ลมมันพัด
อืม
ใส่กาแฟไป
มามาจุดแม่เบล
เบลเฮีย
จุดแล้วลูก
นี่เลยลูก
มันเป็นยังดอกมันดับมันเป็นยังดอกมันลมแรง
ให้มันติดทูบให้ให้มันติดทูบอะค่ะ เออให้มันติดทูบเลย
โอ้ร้อนมือแม่นั่นนะ
ไอไอปักปักลงก่อนค่ะมันมันติดหรอบ่ ให้มันติดทูบเด้อลูกเด้อให้มันติดทูบ ได้บ่ น่ะดับ
เอาไหมลูก
ให้มันติดทูบก่อนค่ะ
เห็นแล้ว
อ่ะได้แล้วลูก ไป
งานยาชีนี้รู้จักปัดกงปัดแก้มทาลิปสวยงาม
เอา ไหว้เลยเด้อขอเลยเด้อ
โอ้ยยาชี นะเพิ่นก็อุดหนุนกาแฟด้วยนะคะ เพิ่นสั่งกาแฟไปแล้ว
หยอดตู้
เอามีตู้อยู่ อืม
ขอขอบักลาให้เจ้าคนได้คน
อื
อ่ะพูดแล้ว
ได้แล้ว ย่าได้นั้น
ไม่ ไม่ตากแดดอะมันไม่เปิด
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
พระเจ้าเขายังบอกว่าไม่เห็นเห็นมันวางอยู่
ย่าได้อันใหญ่ ตอนแดง เอฟซีเดินทางมานะคะกราบไหว้ขอพรองค์ปู่นะคะ
ชอบชอบดูทุกว่าชอบหมอลำ
ฮะ ปู่เพิ่นก็ชอบหมอลำบ่
เพิ่นว่าจะอะไรนะ
กำลังสิขายที่ดินจักหน่อยนี่ค่ะขายได้ตามเป้าสิหมอลำสิ่งเด้อมาพาเต้น
โอ
เอ้ยเขาบอกว่าชอบชอบไงปุ๊
้
ปูเนอะปูได้ยินนะปู
นี่ นี่ไง ปู่พามาแล้วนี่ จะได้ดูแท้ๆล่ะหมอลำซิ่งนี่
ศักดิ์สิทธิ์นะ
ก็จังว่าพากันมาละมาย่ำใดก็บ่อันเห็นเขาเอ้าพูดอ่ะ
ตีตี ตีของ
ขายได้ตามเป้าหมอลำซิ่งบ่
นั่น
จัดหมอลำซิ่งให้ปูเลย
ได้อยู่ด้วยเนาะ
จ้า
บ่ฟ้อนฮึบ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 
<laughs>
อัน
ม้วนม้วน
อันนั้นอีหยังก่อบริวารเพิ่นเนาะแม่นบ่
เออ
จ้า
ถูกเล่นไปแล้ววะ อืม
ตีคล้องนะคะ ตีคล้องรับโชค ขอพรไว้ ถ้าได้นะคะก็ จะ เอาหมอลำซิ่งมาเลย เผื่อปู่อยากดูหมอลำซิ่ง ครั้งแรก
พูดจากปากเลยนะคะ เอฟ ซี ถ้าขายที่ได้ จะเอาหมอลำซิ่ง เอายวกยวกยวกตรงนี้เลยนะ
ขอพรขายที่
อืมจะขายได้
ถ้าขายที่ได้จะเอาหมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง
โอ้ไม่น่าย่าชี้ถึงยิ้ม ยืนยิ้มอยู่ตรงองค์พระนั่นน่ะ
ขอให้ได้เด้อปู่เด้อ
จะได้ดูหมอลำซิ่งเนาะ
อืมจะได้ดูหมอลำซิ่งในพื้นที่เรา
ปู่เด้อให้เพิ่นได้
อืม ค่อยคิดว่า ปุ๊ลงแล้วจะถามเขายังไม่ได้ลง
ก็ปิดเสียง
เหรอ
แต่เขายังไม่ได้เปิด เออ อัน ป้าบอกเก็บอัน อันนี้ มันฮ้อนแดดอยู่บัดยามเฮาห่มเฮาจะเอามาเก็บ เก็บใบโพธิ์ ปึ๊บ
โอ้วันนี้เว้นใครวะ
เวียนอะไร
ช่วงเย็น ช่วงเย็น
จักแล้ว ข่อยบ่จักเลย ของข่อยวันอังวันวันวันเสาร์
เหรอ
เสาร์เสาร์กับ
ถ้าเป็นเวรค่อยค่อยจะร่วงแต่บ่าย
ตู้อย่างไรถึงไอ้
เสาเสาร์เสาร์กับแรงแรงศุกร์ของข่อย
อืม เมื่อเช้ายาชีปัจจุบันเว้นใครรดน้ำก็ใครได้ยังตะโกน กับใครใจยังไม่แจ้ง
จะเพิ่งจะซื้อว่าข้อต่อมา ปลายสวเก็บใบโพเงินโพทอง
เออมันล่มก่อน
เนี่ยผมตัด ตามต้นอะไรก็เก็บเลย ถ้าเขาเปลี่ยน ถ้าตัดแต่งกิ่งมุนเละๆเลยนั่นน่ะ
ไปสิได้แล้วเนาะถิ่มโทรศัพท์นะ
จะทำปะเนี่ย จะทำบ่ สถาปนิก
การท
ไปเริ่มเบิ่งว่าเออต่างใหม่ๆเป็นถ่ายโศกพุ่นเนาะเนาะ
มายับมาพี่กินกาแฟไปนี่
ำไปกินกาแฟสั่งกาแฟร้อนๆไอ้ กาแฟร้อน
เย็นเย็นร้อนร้อนว่าสันว่ามัน
ไม่เขาสั่งกาแฟร้อนด้วย
จริงเหรอ
อือ
นั่งไหนกาแฟก็เย็นค่ะ ปอบตัวนี้แม่ดู
เปิด
กินกาแฟเดี๋ยวสิเลี้ยงกาแฟกาแฟป้าแตนเลี้ยงป้าแตนก็ได้ดอก
เอา ไป ชาเขียวไปละแก้วอัน น้ำแดงไปแก้วแล้ว
โอ้ยหลานหน่อยนอนในรถแล้วปิดอันรถบ่ได้
อ๋อค่ะ อ๋อนี่ถ้ำเราใช่ไหม ตอนนี้คือภาพทำบ่ เป็นกว่าไม่สีแล้ว
จ่าเอ็มกลับแล้ว
บ่
เนี่ยเนี่ย
อืม
ไปจากลับแล้ว กลับอุดรแล้ว จ้าคุณอัน ยูโรที่ดาวเศรษฐีเพิ่นอาจ้าเพิ่นเอามาลงค่ะเพิ่นเอามาให้เพิ่น สีหลังค่ะ หลังในพอสีทองค่ะทางใน โอ้ดีเดหนึ่งแปดเก้านี่ มาแล้วนะคะ หนึ่งแปดเก้ามาแล้ว ป้าป้า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ